อุกละอาตันหากลัว เมามัวบ่หูที ความเป็นห่วงแสนทวีมาเอสีมิงเขา ความอยากเว้ากะทอกัน ส่วนชัยโยวานั้นบัดแห่งเติมกามสนอง ความจองห้องสารพัดปันใจ ให้บนบาง สุกิตากำลังทอง2 เดือนไปได้หูปอ มอละสมบัติลังทองเชิงเอาหมองมนมัวเนื้อหัวเจ้าบ่อยู่เย็น หัวใจฉันเปรียบดังเช่นเป็นจางไฟเผา อยากแบ่งเบาละอาอุกทุกปัญหาอันอาบาน เป็นห่วงหลานที่ไกลข้าง อย่าขาดเอิงให้หัวปอ เดี๋ยวนี้บัลลังก์ทองกำลังมองมดมัว ย้อนคนชั่ว เข้าห่วมเมือง อุกใจ เด้ นับตั้งแต่เสด็จพี่โพทอง ได้แต่งตั้งชโยขึ้นมาเป็นราชบุตรบุญธรรมบ้านเมืองของเขาก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเป็นบ่พี่ไป
แม่นล่ะอีหล่าเอ้ยตั้งแต่เย่เกิดได้เย่มาจะว่าเถ่าชะแลแกชะล่าปานนี้เย่บ่เคยเห็นบ้านเมืองสิเกิดทุรยุทธ์ตกยอมหยาถึงขนาดนี้เลยอีหล่า
เรื่องนั้นยังว่าเล็กได้พี่ไปเรื่องที่ง่ายอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องเสด็จพี่สุกิตาตอนนี้เสด็จพี่สุกิตาได้หลอกหลอบเป็นสู่กับราชบุตรบุญธรรม จนตั้งท้องได้3 เดือนแล้วได้พี่ไฟ
ฮะ ตอนนี้พระมเหสีตั้งท้องกับชายโยได้3 เดือนแล้ว
อย่าบอกเฮี้ยงไปเดี๋ยวคนจะได้ยินไปหลายได้พี่ไฟ
ที่แรกเยอรมันเพิ่นรักเล่นสู้กันธรรมดาประเทศพระมเหสีเนี่ยรวมตัวรวมใจจะมาให้แต่เจ้าของตั้งท้องปฏิลามันทนา
คุยกับปานนั่นละเนาะ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเสด็จพี่โพทองตอนนี้เสด็จพี่ไปทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองเหตุให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขแต่เขากลับบ่รู้เลยว่าตอนนี้นะเมียของเขากำลังทำเรื่องบาดสีบาดเถลิงในตอนนี้อยู่ได้พี่ไป
มันธนาเฮาสองคนต้องหาวิธีแก้ไขในอีหลาตะขืนปล่อยเรื่องนี้ไว้เรื่องขององค์พระมเหสีจุจิตาถ้าเข้าถึงพระกันของเสด็จพ่อโพธิ์ทองแล้วก็พระมเหสีก็ต้องตกที่นั่งลำบากเช่นกันเขาต้องซอยกันแก้ไขเรื่องนี้ได้ล่ะ
แม่ละพี่ไปเขาจังสีมันตนาว่าเขาสิปล่อยเรื่องนี้ไว้โดนบ่ได้ เขาต้องนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเสด็จพี่สุกิตาให้มันรู้เรื่องไปในมือนี้เลยไป
แมน เกิดที่ยังไงมันคนตายแล้วอุ้ย เฮ้ยพระมเหสีเพคะม่อมฉันไม่ได้บอกว่าอย่างแม้แต่นิดเดียวเลยนะเพคะ
เสด็จพี่เพคะ
ตายตายตายมาจะทำใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันธนา พี่จิตบานยามพี่มีปัญหา เธอน่ะเป็นคนแรก ที่สิแก้ปัญหาซอยพี่ได้ ในเมื่อมัทนาว่าพี่ทำโตบ่ถูกต้อง ถ้าจังสันเฮาสองคนบ่ต้องมาคุยกัน
เสด็จพี่เพคะ
ไปใส่ก็ไป
เสด็จพี่เดี๋ยวก่อน เสด็จพี่ฟังมันธนาก่อนเพคะเสด็จพี่ เรื่องที่เสด็จพี่ทำในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่บดีบ่งามนะเพคะ เสด็จพี่เป็นถึงเมียเจ้าฝ่าพระมหากษัตริย์ สิมาทำโตเยี่ยงคนสามัญชนคนธรรมดาแบบนี้ ลูกไปถึงสายอายไปถึงนั้นนะเพคะเสด็จพี่
แม่นล่ะเพคะกลับตัวกลับใจเถอะเพคะ
นี่ มันเถอะนะ เรื่องนี้มันเรื่องส่วนตัวของพี่ พี่น่ะสิแก้ปัญหาของพี่เองได้ เธอสองคนน่ะที่ไปใส่ก็ไปไป
เสด็จพี่ ในเมื่อมันธนาเตือนเสด็จพี่ด้วยความหวังดีแล้วก็ เสด็จพี่บ่เสือฟังมันธนากันแล้วแต่เสด็จพี่สิคิดเพคะ บ่ให้มันธนายุ่งมันธนากับบ่ยุ่ง แล้วเสด็จพี่จะเสียใจภายหลังในการตัดสินใจของเสด็จพี่ในครั้งนี้เพคะเสด็จพี่ไปพี่ไป
พระมเหสีเพคะ เสียแล้วกี่ไฟทองคนนี้มันจงรักภักดีต่อพระมเหสี วันหนึ่งประฝันเลยว่าคนจะพระมเหสีจะทำเรื่องเกิดที่เกิดขึ้นมาใด พระมเหสีกำลังเห็นผิดเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดี เห็นความมีแห่งสำคัญกับความสงบสุขลมเย็นของไพป่าประชาดารา สักวันหนึ่งพระมเหสีจะต้องเสียใจ พระหลามัทนา
อยากอยู่คนเดียว